ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปฟังป้าเล็ดนะคะงวดที่ผ่านมาป้าเล็ดถือเลข800เงินถือ50,000กว่านะคะ เพิ่นก็บ่อยากให้เว้าหลายนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากเปิดเผยนะคะ ถูกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ เพิ่นก็ซื้อไว้แล้วนะคะ เลขมีแค่สองโตสองคู่นะคะ เน้นให้คู่เดียวนะคะ จะเป็นโตใดก็จะพาไปฟัง เลขของป้าเล็ดนะคะ แนวทางของป้าเล็ดในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
เด้อ
กะลุงเพิ่นบ่มีเวลามา
เรียกมันเรียนมา
อันงวดที่ผ่านมาถือทั้งบนทั้งล่างติปะ
ใจน้อง
อย่าฟังคือได้ยินว่างวดที่ผ่านมาถือทั้งบนทั้งล่างบัดนี้งวดนี้ได้ข่าวอยู่เด้ว่าป้าร้อยซื้อไว้แล้ว แม่นบ่แม่นแม่นแม่นตามกระแสอยู่บ่คะ
มัน ซื้อหาหูก่อย
56กับตัวใด
กับ27
เอา56กับ27เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยว
56กับ27เลขฝันได้ปะ
บ่ซื้อเด็กลอตเตอรี่ซื้อคิด
บ่ซื้อคือว่าซื้อไว้ซื้อนี่บ่
ซื้อ
โอ
เด็กว่าพัน
้ ว่าเป็นนั่นฝันได้ไหม
บ่บ่ฝัน
โอ้ยเพิ่นซื้อเลขถือเพิ่นบ่เคยฝันดอกลุง
บ่
ซื้อ
ก็เลขนะ
ตะกี้เขาดีดีเนาะ เรียกถือดีอยู่ดีเนาะตะกี้เนาะ
บ่ฝันบ่ฝัน
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ถือแต่อันเพิ่นถือบ่หลายมีงวดบางหันแล้วเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ฝันจักเที่ย
อืม บ่หลายก็ย้ายว่าถ้าถือสูงวันไม่ค่อยท่าทางตัว บ่ถือเรียกท่าทางเถอะเด้อ
ท่าทางจังไดลุง
ฮะ
ท่าทางจังได
บ่แห้งได้เด้อ
<laughs> ป้าเล็ดเพิ่นบ่เคยเว้าแฮงจักเที่ย
เอ้าคนถือเรียกกันคนถามมาถือเรียกอยู่บ่ถือล้วนแล้วแม่นบ่ล่ะคันนั้นเจ้าของบ่ถือถือเรียกอยู่บ่โอ้อย่าเว้าแห้งหลายล้วนแล้ว <laughs> อยากอายคนว่านี่
คือแต่ว่าบอกผัวก็บอกไรเดียว
เออ
เพิ่นจะบ่เว้าหลายเด้เพิ่นถือหลายๆเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือ100 200จังซี่แหมลุงเพิ่นบ่อยากเปิดเผย
อืม ธรรมดาธรรมดา บ่เปิดเผยแล้วมันดีแล้ว
โอ้งวดนี้ป้าซื้อไว้แล้วมี
27กับ65
27กับ65 65กับ27ซื้อลอตเตอรี่บ่
ซื้อลอตเตอรี่
ผู้ใดคือมาขายไว้แต่
บ้านนั้น
รัฐบาล
บ้านนั้นนนลาดมาขาย
บ่
อืมออกไปแล้วตัวนี้แม่
ป้าซื้อไว้แล้วฝันดีบ่
บ่ฝัน
บ่
บ่ฝันจักเที่ยซื่ออยู่
บางครั้งหลายๆงวดที่ผ่านมาก็ซื้อไว้แบบนี้ถือเลขก็บ่ฝันคือเก่ามันบ่
บ่ต้องหันซื้อก็บ่ฝันซื่อ
งวดว่าหันก็ซื้อไว้แบบนี้ติ
อืม
หมดมือยังซื้อ
บ่งวดว่างหันบ่ได้ซื้อไว้
บ่บ่ได้ซื้อ แต่ว่าบ่ฝัน
ก็บ่ ซื้อแล้วก็บ่ฝันว่าได้นั่นได้นี่ก็บ่ฝันฮอดมือมาก็ถือคือเก่า
ซื้อ
อ้าวโอ้ยคันฝันเจ้าก็สิบ่ซื้อหลายก็เก่าติอันนี้เจ้าบ่ฝันแม่นบ่
บ่ฝัน มันไปมักเลขศูนย์ไปเนาะ
งวดว่างหันมักศูนย์หลายบ่
มัก
อืม
การแสดงที่มีศูนย์อีก
บ่ อันละ6 6 5กับ27นี่ป้าเล็ดมักตัวใดหลายก็กันนี่สองคู่นี่
เฮ็ดมัก27
มัก27 บ่
27 หลายกว่าติ
มัก27ได้บ่
เอาเรียกสั่งสิมาถือกันแท้
แต่ว่า 65ก็มักอยู่ดอก
บ่
หามันเป็นคันเป็นคือของพ่อใหญ่นี่มันสิเข้าอยู่
บ่ที่ว่า
นี่ล่ะไปส่งสการพ่อใหญ่ก็ฝนตกจังซี่ล่ะ คือเรียกอายุพ่อใหญ่สั้น
ป้าไปงานศพผู้ใดมาเว้าเพิ่นฟังแหน่
งานศพพ่อใหญ่สั้น
จ้าบัดนี้เพิ่นเป็นหยังคือไปเจาะจงกับหกค่ะ
ฝนตกคือพ่อใหญ่
อ๋อเอาเพิ่นไปเผาศพเพิ่นแล้วฝนตก
ฝนตก
เลยคิดว่าคันตกแล้วสิออกอายุเพิ่น
บัดมาหามาฮอดเรือนแล้วมันเซาแหมคือพ่อใหญ่แหม
พ่อไปเผาศพกลับมาฮอดบ้านกับฝนก็หยุด
หยุดเลย
ค่ะสิย้อนหลังคือตอนพ่อป้าเล็ดเสีย
แม่น
พ่อป้าเล็ดเอาพ่อไปเผาฝนก็ตก
ตกอันนี่เราพากันวางผ้าก็ตกจังซี้จังซี้ล่ะตก
บัดกลับมาฮอดเฮียนก็หยุด
หยุด
อายุพ่อใหญ่81งวดนั้นออกตรงๆแมันบ่ถนนที่ย่าจำบ่ผิดปีที่แล้วแมันบ่ค่ะ
แม่น แม่นนะ
โอ้ปีนี้ก็เลยแบบเก่า
เพิ่นว่ามันเป็นฤทธิเก่าแมันบ่ป้า
เพราะว่าไปท่ม แม่ นลัทธิเก่า ไปเผาพ่อใหญ่สั้นก็
อืม
ฝนตกคักก็ดอเนาะ
อืม
อืม
อยู่อั่นโคกแหม
เอออยู่ป่าซ่า
บัดนั้นเผาแล้วแล้วมาเฮามาบ้านมิดซิลี
อืมคล้ายๆว่าเพิ่นรดน้ำมนต์ให้
แดดออก แดดออก
ก็เลยถือลัทธิว่ามันสิเป็นอายุ
แม่น
อ๋อ
ก็เลยซื้อไว้
แต่ว่าย้านมันคือพ่อใหญ่
อายุ อันนี้อายุคนตาย65
เพราะว่ามันนั่นคือพ่อใหญ่นะพากัน
อืม
ซื้อหลายคนเลยล่ะซุมใดเขาเจ้าซื้อนี่ล่ะ
อืม
ซื้อนำยายต่อย
เดี๋ยวคนจำลัทธิเจ้าของเลย
แต่ว่า 72มาจังใดปะ
72คิดมักซื่อๆ
คิดมาก
โอ้65นี่เลขอายุ
อายุคนตาย
ไอ้คนตาย
เลข2772นี่
คิดมัก
คิดมาก
คิดมาก
คิดมักซื่อ
งวดที่ผ่านมาป่าแล้วก็
อืม
ซื้อลอตเตอรี่สามใบ
ถือทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เพิ่นก็ซื้อไว้แล้วมีสองคู่เนี่ยนะคะ ลุงขึ้นหน้าจอเอาบ่ลุงของลุงอะ
อันใด
เลขมาค่ะตัวเลขน้ำหนูเนี่ย
โอ้ลืม บ่ขึ้นละหน้าจอซ่องน้ำเนี่ยให้พี่น้องเพิ่นเห็นน้ำเนี่ยนะ
นะคะ
อันนี้เป็นเลขที่ป้าเล็ดเพิ่นซื้อไว้นะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
งวดที่ผ่านมาปลาแล้วก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
เลขบนล่าง
เพิ่นเป็นคนเว้าบ่เสียงดังนักเด้อ
แต่ว่าก็บ่ถามเพิ่นดอกว่าได้น้อยได้หลาย
บ่ต้องถาม
นะครับว่า
เพิ่นบ่ให้ถาม
บ่ถาม อยากถามแต่ว่าโชคดีบ่ทันนะเพราะว่าแต่เก่าเพิ่นเคยโชคดีตลอดเนาะ เพิ่นเคยโชคดีตลอด
เขาโชคดีเด้นี่ลุงโชคดีเด้นี่ลุงมาเห็นเพิ่น ปกติบ่ค่อยเห็นเพิ่นเด้อเพิ่นไปปลูกมันอยู่พุ่นเด้อ
บ่
<laughs> มื้อนี้โชคดีแล้วเพิ่นคิดจังไดเพิ่นจังมาทางนี้
มื้อนี้อันแย่บ่ได้ไปปลูกมันซอยเพิ่นมื้ออื่นยังสิไปปลูกซอย
โอ้มื้ออื่นยังสิไปโอ้โชคดีโชคดี
โชคดีตัวนี้แสดงว่าโชคดีเขาสิมีโชคดีเนี่ย
มาพอป้าแล้วพอดีนะคะเลขเพิ่นก็มีสองคู่เท่านี้นะคะ65กับ27เพิ่นเน้นหนักคือ27นะคะ
นี่ครับ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นคิดมากเพิ่นบอกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นแบ่งปันตัวเลขมาก็ดีแล้วเนาะ
มาซื่อๆ บ่ฝันดอกมาซื่อ
บ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
27
ๆแม่น
ให้เป็นแค่แนวทาง
ก็สู้กันฟังไปนะ
ป้าซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบย่างละจักใบ เหมาหมดไป
ซื้อ บ่ซื้ออัน3ใบซื้อแต่ 27
ติโอ้จงไว้ให้ผู้อื่นนำอยู่
72บ่ได้ซื้อซื้อแต่27
เอามาถ้ามันออกตัวกลับมันเด้
ซื้อใต้ดิน
โอ้ซื้อเอกชน <laughs>
<laughs>
แล้วเว้าตรงๆพี่น้อง ตัวกลับแล้วสิไปซื้อเอกชนเอานะคะ
ไปซื้อใต้ดินเอา
อายุคนตายคือ65สาเหตุที่ป้าเราซื้อนี่แล้วว่าพอเราเสียเราไปเผาพอเราฝนตกนะคะพ่อกลับมาบ้านฝนกะหยุด 2-3 มื้อผ่านมานี่เพิ่นไปเผาศพคนอยู่บ้านนะคะ ตอนไปฝนกะตกมาถึงบ้านฝนกะหยุดเพิ่นเลยว่ามันเป็นฤทธิเดียวกันมันออกอายุพอเพิ่นตอนนั้น81ตรงๆนะคะงวดนี้อายุคนที่ตาย65เพิ่นเลยว่ามันต้องออกคือกันมันเป็นฤทธิเดียวกันนะคะเลข27นี่เลข เพิ่นเป็นเลขชอบเลขมากของเพิ่นนะคะเพิ่นบอกบ่ได้ว่าที่มาที่ไปคือหยังเข้าใจเองนะคะว่าเลขมากเน้นให้27นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่สองหางเท่านี้นะคะ ของป้าเล็ด งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 256
ฮอ ดมือได้จับเพิ่นสิจับอีกบ่นี่
บ่ค่ะจับครั้งเดียวแล้ว
จับข้างเดียว
แม่น
จังน้องว่าเล่นนี่จับครั้งเดียวจบ
18กับ06
อันนี้ของน้องวาเลียนพอดีป้าเลียนเพิ่นมาเบิ่งเลขของน้องวาเลียนนะครับ เลยได้ถามกัน เลขของน้องวาเลียนนะ
0 06 08
65กับ27
แสดงว่าเลขบ่มีในใจนี่คันขึ้นมักตัวใดซื้อเอารถเนาะป้าเลียนเนาะ
คิดมักซื้อเลข27แต่ว่า65นี่ก็ แต่มันคือพ่อใหญ่มันก็ออกเลข พ่อใหญ่
เนาะ พ่อใหญ่ตายป้าไปเผาพ่อใหญ่เนาะ
มันคือพ่อใหญ่
ฝนตก
ตกแห้งค่ะอันนี้มือนั่นก็แห้งของพ่อใหญ่นี่ก็
แห้งฝนตก
บัด เขามากินข้าวเผาคนแล้วพากันเขามาในบ้านมันก็เศร้าเนาะ
เศร้าเลยเนาะปานว่าเพิ่นรดน้ำมนต์ให้แต่ว่ารดแห้งพุ่นเนาะ
เศร้าเลย
เปียกพุ่นแล้ว
เปียก
เป็นทิฏฐิเดียวกันนะคะ
แม่น
เพิ่นก็เลยว่ามันเด็กหางเดียวเป็นตาซื้อได้นะคะ
เสียงอาจจะเบาจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าบ่ได้ใส่ไมค์นะครับ
ป้าแล้วเว้าบ่แห้งนะคะกับผู้ลุงก็ไปเร่งเสียงเอานะคะ
ทั้ง เร่งเสียงกันถ้าเกิดเร่งเสียงแล้วมีเสียงรบกวนแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาตัวเลขนี่ล่ะมันค่อยคัก
เต็ม
นะคะเลขป้าเล็ดเพิ่นให้น้อยๆ2คู่65กับ27นะคะ ใกล้มือมาเดี๋ยวนนทิยาก็จะถามป้าแล้วอีกนะคะให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่มาให้แนวทางนะคะ
สิ ไปเบิ่งไปเขียนไว้อยู่เลขเพิ่นนี่
อืม
อืม จดไว้เพิ่นว่า
มันบอก
อย่าจำเพิ่นว่า
จังบ่ลืมเนาะลุงเนาะบางครั้งก็บางคนก็แคปหน้าจอไว้ดิ
อืม อืม
เวลานั่นก็ลืมซื้อบัดยามนั้นออกมาโอ้ยเลขป้าเล็ดแคปหน้าจอไว้อยู่ลืมซื้อสิเป็นจังซี่เด้
แล้วล่ะติ
อืม
จ้าขอบคุณ
เดี๋ยวสิ
คร
ค่ะสวั
มาเบิ่ง
ับ
สดี
สิ
ขอบคุณหลาย
ค่ะ
เขียนเลขเพิ่นนี่ล่ะไว้นี่18 นาที
ครับ ครับ